สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับผู้ซื้อ ไม่ได้ไปยื่น 4-163 ผู้ขายไม่ได้ไปยื่นออกโฉนดเพื่อการเกษตร นะครับแล้วก็ มีการไปโอนมรดกหรือการกระจายสิทธิ์ให้กับลูก 3 หัวข้อนะครับวันนี้ที่จะมาพูดคุยกัน นะครับเหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ ใครอยากจะปรึกษา ปัญหาเกี่ยวกับที่ดินใต้คลิปวิดีโอนะครับมีให้ปรึกษา นะครับกดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติมจะเจอไลน์ส่วนตัวของแท้ต้องชื่ออนุศักดิ์บัวระภาเท่านั้นนะครับ ประเด็นก็คือที่ดินสปก.นะครับตามประกาศและระเบียบข้อ 62 ตอนนี้ก็คือให้ผู้ที่ซื้อที่ดินสปก.มาหรือได้ที่ดินมาแบบผิดๆไม่ว่าจะเป็นเช่า นะครับหรือได้ให้เขาไปอยู่หรือได้ซื้อมาอย่างเงี้ย แบบไม่ได้รับอนุญาตให้ไปยื่นสปก. 4-163 ก่อนวันที่ 9 ธันวาคม ปี 2568 นะครับ ประเด็นมันมีแบบนี้นะครับ ประเด็นมันมีอยู่ว่า ตอนนี้ก็เหมือนลักษณะประชาชนและผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำหมู่บ้านเข้าใจผิด แบบไหนก็คือว่า อยู่ไปเรื่อยๆไม่เป็นไรหรอก นะครับไอ้คำว่าไม่เป็นไรหรอกเนี่ยก็คือไม่ไปยื่นเอกสารอะไรเลยที่ทางราชการเขาให้ไปยื่นเนี่ย เขามีระเบียบออกมาให้ไปยื่นไม่ไปยื่นไม่เป็นไรหรอกอยู่ไปเรื่อยๆไม่มีใครมายึดมาเพิกถอนอะไรเราหรอก ถ้าผู้นำหมู่บ้านของคุณแต่ละหมู่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านหรือ กำนันหรืออะไรก็แล้วแต่ พูดแบบนี้นะครับ อย่าไปเชื่อนะครับ กำลัง นำพาประชาชนหรือลูกบ้านของท่าน สู่แดน สิ้นหวังนะครับต้องใช้คำว่าสิ้นหวังหมดสิ้นนะครับโดนยึดที่ดินคืน อธิบายเพิ่มเติมครับให้ชาวบ้านเข้าใจแบบนี้นะผู้ใหญ่บ้านก็ฟังไว้นะครับ การที่เราไม่ไปยื่น 4-163 เนี่ย ต้องมารู้จักคำว่าเอกสาร 4-163 ก่อนว่ามันคืออะไรสปก. 4-163 มันคือหนังสือแจ้งความประสงค์ ขอใช้ที่ดิน โดยไม่ได้รับอนุญาต นะครับเขาทำระเบียบนี้ขึ้นมา เมื่อประมาณวันที่ 25 เมษายน 2567 โดยประมาณนะครับเพื่อให้เรากรอก แล้วเอาไปยื่นที่สปก.หลักฐานเอกสารก็มีพวกสำเนาทะเบียนบ้านพวกหนังสือเกษตรกรพวกหนังสือสัญญาซื้อขายเอกสารสปก. 4-01 อะไรพวกเนี้ย นะครับหรือใครที่ออกเป็นโฉนดแล้วอยากจะไปยื่นก็ได้นะถ้าไม่รอแบ่ง นะครับทีนี้การที่ท่านไม่ไปยื่นเนี่ย เขาเปิดให้ตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2566 เรื่อยมาจนถึงวันที่ 9 ธันวาคม 2568 เป็นเวลา 2 ปีครับรวมทั้งหมดแล้ว นะก็อยู่ไปอยู่ไปใช่ไหม ทีนี้กรณีคนที่ ซื้อมาเพิกเฉย ไม่สนใจอะ ทำกินอยู่แล้วไม่ยึดหรอก นะเพิกเฉยนะ ยังไม่พอ คนที่ เป็นผู้ขายให้ก็คือคนที่มีชื่อในสปก. 4-01 เป็นผู้ขาย ไม่ได้ไปยื่น เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร ก็ปล่อยให้เป็นสปก. 4-01 อยู่แบบนั้น นะครับ ผลที่จะตามมา ฟังดีๆนะครับผลที่จะตามมานะครับ ถ้าเป็นโฉนดเพื่อการเกษตร โอเคแหละ คนที่ซื้อที่ดินไปและไม่ได้ไปยื่นสปก. 4-163 ก็มีโอกาสที่จะรอด ในอีก2ปีข้างหน้า มีโอกาสรอดนะครับ นะจะรอดไม่รอดแล้วแต่สิทธิ์ของคุณว่าคุณเป็นเกษตรกรขนาดไหน หรือว่ารัฐเขามาตรวจสอบสปก.มาตรวจสอบเจอก่อน ที่จะอายุเอกสารครบ2ปีว่าคุณได้เข้าไปบุกรุกเข้าไปอยู่ในที่ดินที่ไม่ใช่ชื่อของคุณ และคุณก็ไม่ได้ไปแจ้งขึ้นสปก. 4-63 ก่อน9ธันวาคมปี68ด้วย นะถ้าคุณเอาตัวรอดได้ก็รอดไป แต่ประเด็น ไม่ได้ไปขึ้นเป็นโฉนดครับก็ระเหยลอยชายนะหลังจากที่ขายแล้วนะ คนซื้อไปก็ระเหยลอยชายคนขายก็ระเหยลอยชาย ปรากฏว่ามันยังเป็นสถานะสปก. 4-01 อยู่ครับ เมื่อเป็นแบบนี้ ผลที่จะตามมาก็คือหลัง 9 ธันวาคม เริ่มวันที่ 10 ธันวาคมปี 2568 เป็นต้นไป คุณหมดสิทธิ์แล้วครับที่จะไปยื่นสปก. 4-163 เสียที่ดินแน่ๆครับ คุณหมดสิทธิ์แล้วครับ แล้วคุณจะไปซื้อขายกันที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินในอีกปี2ปีหรือตอนไหนก็ช่าง ไม่ได้ครับ เพราะอะไร เพราะสถานะของเอกสารของคุณยังเป็นสปก. 4-01 มาตรา 39 ห้ามจำหน่ายจ่ายโอน เปลี่ยนมือไปสู่บุคคลภายนอกไม่ว่าจะ บางส่วน หรือทั้งแปลงคำว่าบางส่วนสมมุติมีที่ดินสัก10ไร่เงี้ยคุณขายไป1งานเนี่ย หรือขายไป1ไร่อย่างเงี้ยก็ถือว่าคุณทำผิดเงื่อนไขมาตรา39แล้ว นะครับถ้าสปก.เขาจับได้แล้วบังคับใช้กฎหมายจริงๆเขาก็เพิกถอนสิทธิ์คุณ นะอันนี้อธิบายคำว่าบางส่วนก่อนทีนี้ ประเด็นเนี่ยมันไปตกนะเวรกรรม เวรกรรมตกทั้งคู่เลย ตกทั้งผู้มีชื่อในสปก 4-01 ตกทั้งผู้ที่เข้าไปอาศัยอยู่ โดยซื้อมา เพราะอะไรใช่ไหมครับ เพราะมันไปทำนิติกรรมซื้อขายเปลี่ยนมือไปสู่บุคคลภายนอกซึ่งเป็นเกษตรกรน่ะ ไม่ได้แล้ว เพราะอะไร เพราะเอกสารนะครับ เพราะเอกสารมันเป็นสปก 4-01 ครับมันไม่ใช่โฉนดเพื่อการเกษตร นะ จะเปลี่ยนมือไปสู่บุคคลภายนอกได้ จะต้องเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเท่านั้นครับ แล้วกรณีคุณจะมายื่นเช่าภายหลังมันก็หมดเขตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ9 ธันวาคมปี 68 สรุป คนที่ซื้อที่ดินมา ก็ ไม่ได้อะไรเลย นะครับถ้าสปก.เขาจับได้นะถ้าจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็รอดนะครับ ล่าสุดนี้ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เหมือนจะเปลี่ยนมาเป็นคุณอลงกรณ์เหรอ อะไรประมาณนี้นะครับคุณอลงกรณ์ ผมขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งเดี๋ยว อ๋อขออภัยคุณอรรถกร นะครับ <laughs> อลงกรณ์ คุณอรรถกรนะครับเป็นกระทรวงเกษตรเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาแทนคุณนฤมลนะครับ นะ มาแทนคุณนฤมลที่ลงไปนะครับ คุณอรรถกรนะครับ ทีนี้กรณีนี้เนี่ย มันหมดเขตแล้วนะครับแล้วจะทำยังไง ไปยื่นเช่าก็ไม่ได้ทีนี้ ก็พอมีวิธีแก้ครับ วิธีแก้ก็คือจะต้องรีบไปขึ้นเป็นโฉนดเพื่อการเกษตร นะแล้วก็คนที่ซื้อไปก็อยู่แบบร้อนๆหนาวๆครับ เพราะอะไรใช่ไหมเพราะหนึ่งไปยื่นเช่าก็ไม่ได้แล้วมันหมดเขตก็ต้องรอลุ้นให้ โฉนดเพื่อการเกษตรออกนะครับอาจจะใช้เวลาเป็น6 เดือนหรือปีหนึ่งค่อยออกให้เรา นะพอหนังสือเพื่อการเกษตรออกมาแล้วเราก็นับต่อไปอีก2 ปี จึงจะไป เปลี่ยนมือได้นะครับ เปลี่ยนทั้งแปลงก็ได้เปลี่ยนบางส่วนก็ได้แบ่งซื้อแบ่งขายได้โดยไปทำกันที่สปก.จังหวัดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามเพิกเฉยนะครับ โอเคเนาะอันนี้พอจะเข้าใจ ทีนี้ในส่วนของการที่ไปกระจายสิทธิ์ นะตามหัวข้อที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะการกระจายสิทธิ์ให้ลูกๆเนี่ย นะครับ ลูกๆทุกคนจะต้องมาเซ็น นะครับสมมติ ผมผู้เป็นพ่อ ผมมีที่ดินอยู่20 ไร่ เนี่ยผมชอบสมมติ20 ไร่นะ ผมมีสปก.อยู่20 ไร่ ผมก็จะไปแบ่งกระจายสิทธิ์ให้กับลูกนะครับสมมุติมีลูก4คน มีลูก4คนก็จะได้คนละประมาณ5ไร่หรือแล้วแต่จะตกลงกันว่าจะเอาคนละกี่ไร่นะครับทีนี้เผอิญพ่อไม่ชอบขี้หน้า หรือว่าด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่ นะครับ ไม่อยากให้ลูกคนนี้ ก็จะให้แค่3คน นะอีกคนนึงไม่ให้นะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับที่ดินสปก.ไม่ได้เป็นของคุณนะครับ นะคือไม่ได้เป็นของผมนะสมมุติผมเป็นพ่อใช่ไหมผมถือเนี่ยผมถือที่ดินสปก.ไว้ผมได้รับสิทธิ์อนุญาตนะไม่ใช่กรรมสิทธิ์นะ ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เพราะฉะนั้น เวลาคุณไปกระจายสิทธิ์ให้คนอื่น ก็คือกระจายสิทธิ์ให้ลูกๆคุณจะต้องแบ่งให้ลูกและลูกทุกคนจะต้องเซ็นถ้าคุณเป็นพ่อ ภรรยาก็ต้องเซ็นด้วย นะครับและลูกทั้งหมด จะรับหรือไม่รับก็ช่างจะต้องเซ็นนะครับ นะ ติดประกันสังคมมาตรา33ไม่ขอรับหรอกหรือถ้าอยากจะรับก็ลาออกจากประกันสังคมลาออกจากการทำงานซะลาออกปุ๊บก็มีผลเลยก็มารับมรดกได้เลยครับ นะ ไม่ใช่มรดกขออภัยถ้ามรดกคือเสียชีวิตอันนี้คือเป็นการกระจายสิทธิ์ให้เพราะฉะนั้นลูกถ้าไม่กระจายสิทธิ์ให้ลูกทุกคน ลูกอีกคนนึงก็มีสิทธิ์แย้งเข้าไปก็คือ ยื่น คำคัดค้านกับสปก.นะครับพอยื่นคำคัดค้านเสร็จปุ๊บสปก.เขาก็จะบอกเลย นะครับต่อให้ยังไม่คัดค้านสปก.ก็ต้องถามหาว่าลูกอีกคนนึงอยู่ไหนเพราะมีลูกทั้งหมด ผมยกตัวอย่างมา4คนเนาะ จะได้ตัวเลขกลมๆปรากฏว่าลูกไปแค่3คน เขาจะต้องถามหา นะครับว่าลูกอีกคนนึงอยู่ไหน ทำไมการแบ่งที่ดิน ไม่แบ่งให้ลูกอีกคนนึง นะครับ แล้วหนำซ้ำลูกคนนั้นดันไปคัดค้านอีกเพราะไม่แบ่งให้เขาไงเขาลงทุนลงแรงเขาปลูกบ้านสร้างเรือนใส่เขาสร้างเล้าไก่ใส่ขุดบ่อปลาใส่อย่างเงี้ยเขาปลูกพืชปลูกต้นสวนยางอย่างเงี้ย แล้วไม่แบ่งให้เขา นะครับ เขาก็คัดค้านการแบ่งเลย ถ้าเขาคัดค้านการแบ่งนะครับ ทำยังไงสปก.ก็ไม่สามารถแบ่งให้พวกคุณได้ นะเพราะฉะนั้นจะต้องครบองค์ เป็นผู้เป็นพ่อเป็นแม่จะต้องมี จิตใจที่งดงาม นะครับเพื่อให้ลูกๆดูเป็นเยี่ยงอย่าง อย่าไปทำพฤติกรรมที่ว่าให้ลูกดูแล้ว มันไม่ดี มันไม่งาม ลูกจะเอามาเป็นเยี่ยงอย่างในภายภาคหน้าซึ่งจะส่งผลกระทบกับชีวิตการดำรงชีวิตของเขาในอนาคต นะพ่อแม่ ทำตัวลักษณะที่ไม่ค่อย ยุติธรรม ลูกๆพอเห็นพฤติกรรมแบบนี้ลูกๆก็ติดความทรงจำไปแล้วก็ไปทำกับคนอื่นอันนี้มีความเป็นไปได้สูงมากครับเพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ทุกคนจะต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกๆนะส่วนลูกจะเชื่อฟังไม่เชื่อทำไว้ก่อนดีกว่าไม่ทำ ถ้าไปทำแบบไม่ดีลูกจะจำในสิ่งที่ไม่ดีเลยส่วนลูกที่ดีก็จะมีน้อย แต่ถ้าพ่อแม่เป็นแบบอย่างให้ดีเนี่ยลูกก็จะดีตามส่วนลูกที่จะไม่ดีก็มีเหมือนกันแต่ก็จะน้อย นะครับ ผมมิบังอาจมาสอนใคร แต่เนี่ยมันคือสัจธรรมความจริง นะครับ อย่าลืมใครอยากจะ ปรึกษาผมนะครับใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปจะเห็นไลน์ส่วนตัวอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้นะครับ สวัสดีครับกดกระดิ่งด้วยนะ